กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศการส่งงานของที่ร้านนะคะ เป็นเสาวิสุงคามนะคะ เป็นหินแกรนิต มีความคงทนนะคะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งมาก น้ำไม่ซึมเข้าผิวงานนะคะ น้ำเข้าไม่ได้นะคะสำหรับหินแกรนิตนะคะ ก็จะมีความคงทน และนี่เป็นแบบออกใหม่ของทางร้านนะคะ ที่เพิ่งออกแบบเสร็จ แล้วก็มีพ่อแม่ครูอาจารย์จองผลงานแล้ววันนี้ก็มาส่งงานนะคะนำภาพบรรยากาศมาให้พ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ ที่กำลังมองหาเสาวิสุงคามสีมานะคะได้เห็นผลงานของทางร้านของโยมเพนนะคะโยมเพนขอฝากผลงานไว้กับพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ ขอบพระคุณทุกความเมตตาของพ่อแม่ครูอาจารย์เจ้าค่ะ เสาวิสุงคามสีมา ร้านหวังเจริญกุลชัย สาธุ สาธุ สาธุค่ะ